ก็ กลับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมอย่างที่สัญญาไว้ว่าเราจะกรอกถึงข้อ 9 และข้อ 10 นะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกัน ตอนนี้ถึงข้อ 9 แล้ว นะคะ ทีนี้ถึงข้อ 10 เรียบร้อย ส่วนข้อเสนอแนะอื่นๆค่ะ ถ้าไม่มีกรอกหรือถ้าไม่มีแนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถเว้นว่างไว้หรือขีดแดชนะคะ แต่ถ้ามีค่ะ ก็สามารถ พิมพ์ได้นะคะ อาจจะพิมพ์เป็นให้ข้อเสนอแนะนะคะ สมมุตินะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ทำการส่งคำตอบกดส่งนะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีตัว spinner นะคะ ตัวหมุน เป็นตัวหน่วงเวลาให้รู้ว่ามีการ ดาวน์โหลด แล้วก็มีการแปลงข้อมูล อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงขึ้นอยู่กับความช้าเร็วของอินเทอร์เน็ตของผู้ที่ทำแบบทดสอบต้องอธิบายตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เขาจะใช้เวลาหมุน <coughs> นี่ค่ะ ปรากฏขึ้นมาแล้ว อันนี้แสดงว่าเราผ่านนะคะ สอบผ่านเขาก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาว่า สามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรตัวนี้ได้เลย สามารถกดปุ่มสีเขียวได้ แต่ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะมี pop-up ขึ้นมา แล้วก็แสดงว่า ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าดาวน์โหลดได้ยังไง ทั้งดาวน์โหลดเนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ กดดาวน์โหลด ก็จะเด้งเป็นเกียรติบัตรขึ้นมาให้แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้า เรากดไม่ทัน เผลอไปกด โอเค หายไปแล้ว ถูกไหมคะ แต่อย่าไม่ต้องตื่นเต้นตกใจใดๆค่ะ ทางระบบจะส่ง เกียรติบัตรเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้ทางอีเมล ส่วนถ้าใครจะต้องการทำอีกนะคะ หรือว่าส่งใช้หน้าจอเดียวกันก็ทำการกด refresh นะคะ หน้าจอมันก็จะขึ้นไปอยู่ที่หน้ากรอกข้อมูลเบื้องต้นให้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้คือระบบในการใช้งานทั้งหมดเป็นไงคะ สะดวกง่ายสบายเนาะค่ะ ส่วนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของขั้นตอนการนำไปใช้ค่ะ ว่าจะทำยังไงถึงจะนำรูปแบบนี้นะคะ เอาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หรือเอาไปใช้ในการทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเข้ามาสู่หน้าไดรฟ์ค่ะ หน้าไดรฟ์ของฉันนะคะ วิธีการเข้าไดรฟ์ของฉันนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาต เปิดให้ดูก่อนต้น เวลาเข้ามานะคะ ไดรฟ์ของฉันอยู่ไหนนะคะ เวลาเราใช้เบราว์เซอร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ของ Chrome หรือ Edge นะคะ หรือว่า แบรนด์อื่นๆที่ใช้ค่ะ เมื่อทำการเข้ามาแล้วแต่ว่าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะเป็น Google นะคะ เพราะว่า Google เขาจะผูกพ่วงไปด้วยบริการต่างๆของเขาอะนะคะ เราก็จะใช้งานได้ง่ายดายมากขึ้นนะคะ พอเข้าหน้า Google เสร็จปุ๊บ จะสังเกตเห็น 9 จุดตรงนี้ที่เขียนว่าแอป Google นะคะ ก็กดลงไป 1 ครั้งนะคะ ถ้าใช้งานบ่อยๆอะค่ะ มันจะขึ้นมาอยู่เป็นอันดับแรกเลย แต่ถ้าหาไม่เจอก็เลื่อนดูนะคะ เลื่อนลงไป มันก็จะอยู่ในส่วนของแอปของ Google ทั้งหมดนี่แหละค่ะ จะอยู่ประมาณกลางๆประมาณนี้นะคะ ไม่ได้หล่นไปไกล ก็ทำการกดคลิก 1 ครั้งนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะปรากฏเป็นหน้ากลางเลย ก็คือเป็นไดรฟ์ของฉัน สังเกตจากส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าคุณจะต้องล็อกอินในอีเมลที่คุณจะต้องทำการสร้างระบบหรือที่ต้องการนะคะ หลังจากนั้นจะเห็นว่าเราจะมีไดรฟ์ของเราเพื่อไม่ให้เป็นการสับสน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ไดรฟ์ในการทำงานเยอะนะคะ แล้วอาจจะหางานไม่เจอ ก็ทำการเพิ่มค่ะ เพิ่มใหม่ แล้วเราก็เพิ่มเป็นโฟลเดอร์ใหม่ในพื้นที่ที่เป็นไดรฟ์ตรงกลางอะนะคะ ไดรฟ์ตรงกลาง เราก็เพิ่มขึ้นมา แต่วันนี้ขอสาธิตให้อยู่ในพื้นที่ที่จะสาธิตให้ดูนะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปเลยว่าใส่ชื่อที่เราคิดว่าเราจำได้นะคะ แบบทดสอบออนไลน์ก็ได้ค่ะ หรือเขียนต้นฉบับก็ได้จะได้ไม่งงนะคะ แต่จะบอกก่อนว่าวิธีการ Copy ไฟล์ทั้งหมดเนี้ย ควรจะนะคะ ควรจะทำต้นฉบับไว้ 1 ครั้งก่อนเลย แล้วก็ไม่ต้องแตะต้องเขา แต่เวลาเราจะเอามาทำสำเนาไฟล์ เอามาแก้ไขปรับปรุงเนี่ย ก็ให้ทำสำเนาจากตัวต้นฉบับไป อย่าไปแตะต้องต้นฉบับ เพราะว่าถ้าต้นฉบับพังเนี่ย โค้ดต่างๆที่อยู่ในนั้นเนี่ย ก็จะพังไปด้วยนะคะ กดสร้างค่ะ พอกดสร้างเสร็จแล้วสังเกตไหมคะ เราจะมีตัวต้นฉบับที่เป็นโฟลเดอร์เปล่าๆ ถ้าสังเกตเห็นนะคะ ว่าจะมีรูปคนอยู่ตรงกลางเนี่ย เราต้องทำการแชร์ค่ะ แชร์ แต่เผอิญว่าโฟลเดอร์นี้แชร์ไว้แล้ว ทีนี้จะบอกวิธีการแชร์ ก็ให้กดไปอยู่ที่ปลาย กดต้นฉบับ นี่นะคะ ต้นฉบับ เสร็จแล้วให้กดไปที่ลูกศรค่ะ หรือตัวโฟลเดอร์เนี่ยนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บ จะปรากฏคำว่าแชร์ พอแชร์ปุ๊บเนี่ยจะมี 2 ตัวเลือกนะคะ คือแชร์เฉยๆกับคัดลอกลิงก์ เราก็ไปที่แชร์ เสร็จแล้วจะสังเกตว่าอีเมลนี้คือตัวเรานะคะ เราก็ให้เลือกทุกคนที่มีลิงก์ค่ะ แต่ถ้าเลือกจำกัดเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าเราจะดูแล้วก็ใช้ได้คนเดียว แต่อันนี้เราจะเผยแพร่ด้วยนะคะ เราก็สามารถ ก็เราจะใช้ลิงก์ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือคลิกคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ค่ะ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น เนี่ยค่ะ เป็นการแชร์นะคะ เป็นการแชร์โฟลเดอร์ ทีนี้จะสังเกตว่า โทษค่ะ จะสังเกตว่าต้นฉบับนะคะ จะมีทั้งหมด3ไฟล์นะคะ ไฟล์แรกก็คือไฟล์เป็นโฟลเดอร์เหมือนกัน เอาไว้ทำอะไร โฟลเดอร์นี้ค่ะ เอาไว้จัดเก็บ PDF ก็คือจัดเก็บไฟล์ที่ออกเกียรติบัตรแล้วนะคะ อันที่2ก็จะเป็นไฟล์ Google Sheet ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ออกคำสั่งแล้วก็แปลงผลทำออกให้มันออกเป็น <coughs> เกียรติบัตรนะคะ ส่วน Google Slide ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาก็คือเราจะเอาไว้สำหรับสร้างเกียรติบัตร จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งลวดลายแบบต่างๆเนี่ย ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถไปออกแบบได้จากโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop รูปภาพสวยๆที่เราได้มาเป็นไฟล์รูปแล้ว หรือเอาไปทำใน Canva ก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาทำการเปลี่ยนพื้นหลัง เปลี่ยนเฉพาะพื้นหลังนะคะ เพราะว่าตัวโปรแกรมที่ทำไว้ให้เนี่ยทำการ set quote set คำพูด ส่วนลืมไป ส่วนตัวคำพูดค่ะ คือพอคลิก1ครั้งมันจะขึ้นกรอบข้อความมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ แต่อย่าลบอะไรใดๆที่เป็นปีกกานะคะ ตรงนี้เป็นโค้ดนะคะ แต่ส่วนรายละเอียดข้อความทั้งหมดค่ะ สีสันนะคะ ตัวลายเซ็น ตัวชื่อ ตัวอะไรเนี่ย ก็ทำการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตัวโลโก้ได้หมดเลย แล้วก็ส่วนของ ID สไลด์ก็เหมือนกันค่ะ สามารถเปลี่ยนปีพศด้านหลังได้ แต่ตัวปีกกาที่เป็น ID เนี่ยเป็นโค้ดนะคะ เพื่อให้เขารันเลขเกียรติบัตรนะคะ ตัวนี้เรียกว่า Google Slide ค่ะ อันนี้1ตัว เพราะฉะนั้นที่ให้สร้างโฟลเดอร์มาเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะต้องมาทำการ Copy ทำสำเนาค่ะ ตัวรายละเอียดก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปทำโฟลเดอร์เปล่าๆไว้ก่อนรอไว้ทำรอตัวเก็บโฟลเดอร์เก็บ PDF นะคะ มาที่ต้นฉบับคลิกเข้ามา1ครั้งอะค่ะ มาในโฟลเดอร์ต้นฉบับของเรา แล้วก็กดคำว่าโฟลเดอร์ใหม่นะคะ แล้วก็พิมพ์เป็น PDF กดสร้างค่ะ เราจะได้โฟลเดอร์ PDF มาแล้ว1ตัว ทีนี้ย้อนกลับไปตรงไฟล์ต้นฉบับค่ะ ไฟล์ต้นฉบับเราก็ทำการคลิกเกียรติบัตรขึ้นมา ตัวนี้นะคะ เกียรติบัตรตัวนี้ก็ทำการ Copy ค่ะ ทำสำเนาทั้งงานนำเสนอ เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ เราก็เขียนไว้เลยต้นฉบับ ลบคำว่าสำเนาออกนะคะ ต้นฉบับ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ต้นฉบับเกียรติบัตร เก็บไว้ที่ไหน โฟลเดอร์ไหนดี เรากำหนดโฟลเดอร์เราไว้แล้วว่าเป็นโฟลเดอร์ต้นฉบับใช่ไหมคะ ก็ทำการโหลดกดที่อยู่ของโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาเลือกเลย ต้นฉบับแบบทดสอบก็เลือกถ้าเป็นโฟลเดอร์เดียวไฟล์เดียวก็เลือกตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมีเหมือนโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์อะค่ะ ก็สามารถกดที่ลูกศรเขาก็จะพามาทีนี้ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าง อันนี้คือโฟลเดอร์ PDF ที่เราทำการสร้างไว้แล้ว เราก็กด เราไม่ต้องการเอาไว้ในนี้เนาะเราต้องย้อนทีหนึ่งละกันนะคะ เพื่อความเข้าใจ เราก็กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็ทำสำเนา เพราะฉะนั้นไฟล์ต้นฉบับไฟล์นี้ปิดไปเลยนะคะ เราไม่ต้องการ เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายๆอันน่ะ เดี๋ยวเราจะสับสนนะคะ ทีนี้เราได้ไฟล์ของเราแล้วอันเนี้ยเป็นไฟล์ของเราแล้วค่ะ ก็ทำการแก้ไขเลย จะเปลี่ยนตัวพื้นหลังตัวภาพเกียรติบัตรนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้โดยทำการไปที่แทรกค่ะ แล้วก็ทำการเอารูปภาพนะคะมาใส่เนี่ยได้เลย รูปภาพนะคะ แทรกรูปภาพ แต่ทีเนี้ยที่ของครูถนัดนะคะ เพราะครูจะใช้วิธีนี้ตลอดนะคะ ก็คือจะคลิกไปที่พื้นที่เปล่าๆ ที่ไม่ใช่ตัวลูกศรนะคะ แล้วก็ทำการคลิกขวาเสร็จแล้วเปลี่ยนพื้นหลังค่ะ พอเปลี่ยนพื้นหลังเสร็จเราก็กดเลือกรูปภาพ ก็จะเป็นลักษณะที่เอามาจากไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรา ก็กดเรียกดูค่ะ เราจะมีไฟล์เยอะแยะหมดเลย อยากได้แบบไหนก็คือเลือกนะคะ แต่เผอิญว่าอันนี้เลือกไว้แล้ว อย่างนี้ค่ะ เราอยากได้รูปแบบไหนที่เป็นพื้นหลังของเกียรติบัตรอะค่ะ ก็เลือกได้เลย พอเลือกเสร็จปุ๊บ ก็กด Open ค่ะ Open เขาจะโหลดรูปตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดตกลง หน้ามันก็จะเป็นเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะปรากฏเป็น background เป็นภาพสวยๆที่เราต้องการ อันนี้ถือว่าเรียบร้อยทำสำเนาและอันนี้เป็นของเรานะคะ ก็ทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ อย่างที่กล่าวมาแล้ว ต่อไปย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ของต้นฉบับ ทำการดับเบิลคลิกนะคะ Google Sheet ขึ้นมา พอดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะต้องเป็นไฟล์ต้นฉบับที่เราเอาจากต้นฉบับมา เราก็ต้องมาทำเช่นเดิมค่ะ ทำสำเนา สำเนาเราก็เขียนไปเลยว่าต้นฉบับเพื่อที่จะให้เราแยกแยะออกนะคะ เก็บไว้ที่ไหนเหมือนเดิมค่ะ คลิกที่โฟลเดอร์ค่ะ เมื่อกี้เราเก็บไว้ที่ต้นฉบับแบบทดสอบออนไลน์แบบนี้ ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องการให้ไปซ้อนอยู่ในโฟลเดอร์ไหน เรากดเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ทำสำเนา หลังจากนั้นทำการปิดไฟล์ต้นฉบับไปได้เลย เพื่อไม่ให้เกิดการสับสน ตอนนี้ถือว่าครบแล้ว เราได้ทั้งไฟล์ที่เป็นต้นฉบับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเราอันนี้นะคะ อันนี้ไฟล์ต้นฉบับมี PDF โฟลเดอร์เปล่า Google Slide เป็นภาพเกียรติบัตร แล้วก็ Google Sheet นะคะ เป็นตัวที่สั่งงานทีนี้เรามาดูโฟลเดอร์เราเหมือนกันเลยนะคะ เป็นไฟล์ต้นฉบับทั้งหมด อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าถ้าจะดึงตัวไหนไปใช้ตัวโฟลเดอร์เนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ใช้เก็บทุกอันไว้ได้เลย เพราะมันเป็นเก็บของที่ประมวลผลแล้วของที่ออกเป็นไฟล์ PDF แล้ว แต่ถ้าเกิดจะต้องการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆ ข้อมูลเพิ่มเติมหรือกลัวผิดพลาด ก็ทำการคลิกต้นฉบับของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ทำการทำสำเนาเพื่อไม่ให้เราแก้ของที่เป็นต้นฉบับเสียโค้ดจะได้ไม่เกิดความเสียหาย รวมทั้ง Google Slide ด้วยเช่นกันค่ะ ก็ถือว่า มีต้นฉบับไว้2อันเราจะไม่แตะต้องใดๆแต่เราจะไปดึงมาทำสำเนาแล้วก็เอามาทดสอบเอามาแก้ไขนะคะมันจะได้มีของต้นฉบับเอาไว้ แก้ไขได้